ฮะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ที่ไอ้ฟ้ายืนอยู่เนี่ย โอ้เจอมาก็เจอในเขียวเนี่ย
มามามา
โอ้ในเขียวก็มา
สร้างสร้างเลยสร้างเลย
ในเขียวเยอะ
เร็วเร็ว
ในเขียวเยอะจัดเลยอะเข้ามาดิ
เร็วเร็ว
โอ้
เสียงกูเบาไหม
ไม่เจอถ่านเลยเนี่ย เจอถ่านไม้เนี่ย
กูต้องแหกปากใช่ไหมเนี่ย
โอ้แล้วอะไรมันบังไปหมดเลยเนี่ย เอ๊ะ
ตัดไม้ตัดไม้ดิเราอะ
เออแล้วหินนี่จำไอ้ถ่านถ่านนี่จำเป็นไหมเนี่ย
อูอีอีอาอาอา
ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่งเล่นเลย
ตัดไม้ดิ
ตัดแล้วเนอะ
ตัดแล้วลงมาใส่เร็ว
มีแต่หิน
อย่าเร็วอย่าเร็ว
ให้แพะมันมาชนไหม ให้กลางคืนแพะมันมาชนเนี่ยอยากให้แพะมันมาชนฮะ
แล้วมามาตัดทำไม อย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง
ไม้ใบเนอะ
เออ
อ้อม รอบโลก
อ๋อ เดี๋ยวถล่มเดี๋ยวถล่ม
ใบจะสร้างบ้านอยู่ ว้า ใบมีน้ำมันเนี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ใบว่าจะสร้าง ใบวางไว้นี่นะ
เออ
พวกของที่ใบเก็บอะพวกของที่เก็บมา
กูวิ่งอยู่เออ พูดอะไร
กูเห็นตัวไรข้างในเมื่อกี้
ตัวอะไรอะงูจงอางมั้ง
ตัวขาวขาว
เออ ใบพี่ใบเลี้ยงหมาป่าได้แล้วเนี่ยใบเลี้ยงหมาป่าได้แล้ว
มัมมี่
อ้าว
เออมึง
ไอ้ตานี่ก็ขอเท้ากระต่ายอยู่นี่แหละมันเอาไปทำอะไรเท้ากระต่าย
มันเอาไปใส่
โอ้
ตีนตัวเองไง
ฮะ
มันเอาไปใส่ตีนตัวเอง
<laughs> โอ้แล้วเท้ากระต่ายมันหายากจัง
มาแล้วเว้ย เล่นตาเดียวแล้วก็
แล้วเนี่ยมันก็หายไปแล้วเนี่ยโอ้
โอ้
อะไรอะ
โอ้ โอ้
โอ้ยจะไปเร็วอะไรขนาดนั้นตานั่น
โอ้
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 โอ้ โอ้ย
ไปพูดภาษาฝรั่งฝรั่งไม่ได้นะเนี่ยฟักทอง
เออรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องพูดหรอกรู้แล้ว มุกง่อยๆอย่างนั้นน่ะ
ไม่เป็นพลเสบียงเหมือนเดิมไหมอะ
เออตามตามมาไม่เห็นได้อะไรเลยอะ ได้แค่ข้อเหรอ
เนี่ยใบได้เนี่ย เนี่ย ใบได้ถุงเนี่ย
ได้เหมือนกัน
พี่ได้อะไรอ่ะ
ได้เหมือนกัน
โอเค
แล้วในบ้านนี่มีอะไรอ่ะ
อืม ไม่ต้องเปิด
เป็ดเป็ดเป็ด
อ่ะ เอากระสุนก็ได้มาเผื่อเผื่อมีประโยชน์นะกระสุน
เป็ด
นี่อะไรเนี่ยเบ็ดตกปลา เอาอะไรอ่ะ
รอ
เออไปได้ปลาไปได้ปลา โอ้นี่นี่ปลาปลาปลา เอาไปไหนแล้วปลาอ๋อนี่นี่นี่ไปเจอปลาไปเจอปลา
เอาไปพี่
นี่ นี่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 
ไปไปไปกลับกลับ
เออปลานี่ต้องย่างก่อนเหมือนกันไหมเนี่ย
ย่างเหมือนกันจะจะกินจะกินซาซิมิก็ไม่ต้องย่าง
อ๋อแล้วติดต้นไม้ มือเป็นลูฟี่ เออ เอ้ยใบขอเนื้อใหญ่ได้ไหม
เก็บเก็บเก็บไปหมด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 
ใบจะเอาเนี่ยไปให้ ใบจะ
เก็บไปหมด เป็นพลเสบียงโอ้อะไรไปเอาไปกวางกวางกวาง
อะไรวะ
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวใบไปหาแบนเนตให้พี่ก็ได้
เออเร็วเร็ว ก่อนที่พี่จะตายเนี่ย
แบนเนต แบนเนตเนี่ยมันชูมันต้องหาเอาเหรอหรือว่าคราฟเอา
มันต้องหาเอา เฮ้ย ตายแก
ศพมันจะได้ไม่เน่า
เอาเผานะ
เรียนอยู่แม่คะเมยใช่เลย
อืมให้เนื้อให้เนื้อมัน
ดูเสื้อกูเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้
ไว้เจอหีบยอ
ดีค่ะ
อุ้ยได้ขวาน ใครมาดีอะไรอีกอ่ะ
เรียนอยู่แม่คะ เมยใช่เลย
เออหาเยอะแค่ไหน เออ
จำได้จำได้ทำไมอะ
เขาถามอ่ะ
จำได้เนื้อจำได้
เออ
แล้วพี่หายไปไหนอ๋อยัง
พี่ก็นอนเป็นปลาแดดเดียวอยู่เนี่ย ตัวสีแดงหมดละ
อืม
พี่จะตายไงเนี่ย
ไปกำลังจิ้มหายแล้ว
พี่ก็ตายอยู่เนี่ย
ก็ไม่เห็นไลฟ์เลยก็ไม่ได้ดู
อะไรวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจกวาง <laughs> อุ้ยอะไรวะ อุ้ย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 
ไอ้บ้าอย่าตาย
พี่พี่ ไปจะตาย
พี่ตายแล้ว
เป็นต่อยอะไร ไปก็จะตาย ไปมันเป็นต่อยอะไรมันมันมาบุกทำไมมันนะ พี่มาช่วยไปด้วย
ช่วยอะไร
โอ้ มันเป็นต่อยอะไรมันมันมาฆ่าไปหนึ่ง
หนี
มันก็ ยังไงอะ
เร็ว
โอ้ยหิวอีกโอ้ แล้วมันจะขังได้ยังไงอะ
หมาป่าไอ้ไว้
เออลงน้ำลึกไป เฮ้ยอะไรวะปูปู
เฮ้ย เอาปูอ่ะ
เออปู โอ้ช่วยหนูด้วยเออเออดูพี่ช่วยดูดี
ไอ้ไว้เพิ่งตาย
อะไรวะเนี่ย
เอา
โอ๊ย
เอาไว้
กวาง
อย่าตายไอ้ไว้อย่าตาย ไอ้ไว้วิ่งไว้วิ่งไว้ กระทิงตื่นขึ้นมา
กระทิงตื่นขึ้นมา <laughs> พี่อยู่ไหนเออพี่อยู่ไหน
ที่อยู่ในถุง ไอ้เลว เอาพี่กลับไป
ฮะ
ไอ้แม่เออ ตายอ่ะ
โอ้แคมไฟจะหมดอีกแล้ว
แกะไม่ใช่กระทิง
โอ้ยอะไรวะ
แกะนะไม่ใช่กระทิงนะเขาแกะไม่กระทิงนะ เออไอ้ใบยาเพิ่งยอมแพ้
โอ้ยตกใจหมด มันจะเอาไอ้หนังหมาป่าไปให้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟังวิทยุก่อน
โอ้ยอะไรวะ
อะไรกัน เออ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว พี่พี่พี่
เชื่ออะไรไม่ได้แล้ว
โอ้ย โอ้
<laughs> เออ
ไป
เอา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 
เริ่มเล่นใหม่